เมื่อไหร่ก็ตามที่สังคมไม่มีน้ำใจให้แก่กัน ปัญหาความแตกแยกพวกนี้มันก็จะยังคงอยู่ ปัญหาสังคมมันสะท้อนมาถึงรากเหง้าของปัญหาที่มันเกิดขึ้น ก็เหมือนกันครับ ถ้าพวกเรารู้จักการที่มีน้ำใจให้แก่กัน เราจะไม่มีทางคำว่าตันหรอกครับ ฝากท่านผู้ชมลองกลับไปคิดดูนะครับ เวลาที่เราท้อเวลาที่เราเหนื่อย เราชอบใช้อารมณ์และความรู้สึกใส่เข้าไป ใช้ความรุนแรง ใช้ความรีบเร่งใส่เข้าไป ผลสุดท้ายเราแก้อะไรไม่ได้ มันก็ไหม้ไป มันกลับทำลายล้างเรา แต่ถ้าเราใจเย็นๆ เราค่อยๆคิด เดี๋ยวมีทางออก หนี้สินทุกคนมีนะครับ แต่ทำไมบางคนเขาใจเย็นที่จะแก้ปัญหา หนี้สินทุกคนมี ทุกคนถูกลบเล้า ทุกคนถูกเร่งรีบให้รีบเคลียร์หนี้ แต่ทำไมการแก้ปัญหาต่างๆมันต่างกัน มันก็อยู่ที่จิตใจของคนว่าเรามีความเย็นพอแค่ไหนสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้เรามาพบกันอีกแล้วนะครับ กับช่อง MANA SRICHAN ช่องที่จะนำสาระดีๆเกี่ยวกับการเลี้ยงวัว ช่องที่จะนำสาระดีๆเกี่ยวกับการทำธุรกิจ และช่องที่จะนำแนวคิดวิธีการพัฒนาตัวเอง เพื่อพัฒนาให้ตัวเราสามารถที่จะก้าวไปสู่ความสำเร็จได้นะครับ ก่อนอื่นผมต้องขอขอบพระคุณท่านผู้ชมนะครับ ที่ได้ให้ความกรุณาช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กับทางช่อง MANA SRICHAN มาโดยตลอดนะครับ ผมจะพยายามทำคลิปที่ดีที่มีคุณค่าส่งมอบออกไปให้กับท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังกันอย่างต่อเนื่องนะครับ ขณะนี้เวลาประมาณตอนเที่ยงเที่ยงนะครับ พอดีผมถ่ายบรรยากาศอยู่ท่ามกลางแปลงกล้วยนะครับ ด้านหลังผมจะเป็นคอกวัว ผมปรับปรุงการเลี้ยงวัวใหม่นะครับ ท่านผู้ชม เพราะว่าผมไม่ไหวที่จะไปเดินตามวัว เวลาที่ผมปล่อยไล่ทุ่งไปแล้วมันเดินไปไกลหลายกิโลมาก ผมก็เลยปรับกระบวนการเลี้ยงวัวของผมใหม่นะครับ ก็โดยวิธีการประมาณสักเก้าโมงผมจะมาถึงที่นี่ที่นาเนี่ยนะครับ ผมก็จะปล่อยวัวออกไปกินแทะเล็มหญ้าออกนอกรั้วผมไปนิดหน่อยนะครับ ตามท้องไร่ท้องนาชาวบ้านแถวนี้นะครับ แล้วผมก็จะเอาเวลานั้นถือบัวรดน้ำนะครับ ตักน้ำในบ่อรดน้ำต้นกล้วยประมาณสองร้อยต้นนะครับ ใช้เวลาก็เกือบชั่วโมงหนึ่งนะครับ ก็ถือซะว่าเป็นการออกกำลังกายแทนที่จะไปเข้าฟิตเนสเสียตังก็มาถือบัวรดน้ำนะครับ ก็ทำให้ต้นกล้วยก็เริ่มที่จะแตกผลิใบไปนะครับ แล้วพอใกล้ๆเที่ยงนะครับ ก็จะไปต้อนวัวกลับเข้ามาไว้ในคอกนะครับ ให้มานอนพักผ่อนอยู่ในคอก แล้วประมาณสักบ่ายสามโมง ผมก็จะออกมาที่นี่ใหม่นะครับ ประมาณบ่ายสามบ่ายสี่โมงก็จะปล่อยวัวออกไปเดินกินด้านนอกแปลงนะครับ ไปกินท้องไร่ท้องนาที่มันยังมีฟางมีหญ้านิดหน่อยนะครับ ให้มันกิน แล้วพอ เกือบเกือบจะหกโมงเย็นก็ต้อนกลับเข้ามาในคอกใหม่นะครับตอนนี้จะไม่ปล่อยทั้งวันแล้วนะครับปรับกระบวนการในการเลี้ยงวัวใหม่เพื่อให้เราสบายขึ้นมาหน่อยนะครับดูลักษณะของวัวก็อ้วนท้วนดีนะครับท่านผู้ชมเพราะว่าคงได้เวลานอนเยอะขึ้นนะครับที่ผ่านมาเอาแต่เดินแล้วก็ไม่ได้พักผ่อนตอนนี้ก็พากันนอนแล้วครับเคี้ยวเอื้องแล้วท่านผู้ชมก็ลองไปปรับใช้ดูนะครับผมไม่เคยตักน้ำให้วัวเลยนะครับผมจะไล่ไปกินบ่อธรรมชาติแถวนี้ที่นาข้างๆที่มันมีบ่อน้ำผมก็ไล่วัวไปกินก่อนเข้าคอกก็ไล่ไปต้อนไปกินเที่ยงตอนหนึ่งแล้วก็เย็นตอนหนึ่งนะครับผมไม่ตักน้ำอะไรให้วัวเลยนะครับไม่ตัดหญ้าไม่อะไรให้ทั้งสิ้นนะครับตอนนี้ก็คือให้วัวกินตามธรรมชาติล้วนๆนะครับเพื่อตัดปัญหาการเพื่อลดพลังงานลดภาระงานเราลงนะครับท่านผู้ชมก็ลองไปปรับใช้ดูนะครับเผื่อได้ประโยชน์สำหรับวันนี้นะครับมีท่านผู้ชมอยากจะให้ผมพูดเกี่ยวกับเรื่องเราจะปฏิบัติตัวอย่างไรเพื่อที่จะให้เราสามารถที่จะประสบความสำเร็จในชีวิตหรือทำอะไรก็แล้วแต่เราสามารถที่จะก้าวผ่านปัญหาวิกฤตนั้นไปได้นะครับเพราะหลายๆคนเองเวลาที่เจอปัญหาเจอวิกฤตก็ไม่รู้จะวางตัวอย่างไรจะปฏิบัติอย่างไรเพราะว่าเมื่อไปอยู่ในชุมชนอยู่กับญาติพี่น้องหรือเพื่อนฝูงบางครั้งก็ไม่สามารถที่จะปรึกษาใครได้เพราะว่าแต่ละคนก็มีภาระมีมุมมองที่ต่างกันออกไปนะครับวันนี้ผมอยากจะมาแนะนำท่านผู้ชมอย่างนี้นะครับว่าอยากจะให้ท่านผู้ชมเปรียบเปยนะครับเปรียบเทียบว่าต้นไม้ใบหญ้าต่างๆวันนี้ที่มีความเจริญเติบโตงอกงามได้ก็อาศัยน้ำนะครับตอนที่ผมขุดหลุมเพื่อที่จะปลูกต้นกล้วยนี่นะครับดินที่นี่เป็นดินก้นบ่อแข็งมากนะครับขุดนี่ประเภทมือแตกเลยนะครับผมขุดแต่ละหลุมใช้เวลาสามวันแต่การที่ผมจะขุดได้ผมต้องเอาน้ำมามาหม่าไว้นะครับมาเลี้ยงไว้ทำให้มันดินมันอุ้มน้ำแล้วมันชุ่มแล้วก็ค่อยๆซึมลงไปแล้วผมก็ค่อยๆขุดไปเรื่อยๆขุดไปเรื่อยพอตรงไหนแข็งปุ๊บผมก็เทน้ำลงไปเพื่อให้น้ำมันไปทำความชุ่มชื้นให้กับดินนะครับให้มันเข้าไปในเนื้อดินแล้วมันเราก็จะขุดได้แต่ละหลุมใช้เวลาไม่ต่ำกว่าสามวันนะครับถึงได้เป็นหลุมที่สำหรับปลูกกล้วยที่อยู่ด้านหลังผมที่ท่านผู้ชมเห็นนี่นะครับการที่ผมบอกท่านผู้ชมให้สังเกตเรื่องของน้ำนี่เนื่องจากอะไรนะครับผมอยากจะให้ท่านผู้ชมเวลาที่เราเจอปัญหาหรือเจอวิกฤตอะไรก็แล้วแต่ในชีวิตเมื่อเราท้อเมื่อเราเหนื่อยเมื่อเราไม่สามารถหาทางออกได้ให้ท่านนึกถึงน้ำและให้เราจงทำตัวเหมือนน้ำนะครับทำไมผมถึงพูดแบบนี้เพราะว่า หลายๆคนเวลาที่เจอปัญหาก็จะใช้ความรุนแรงใช้ความร้อนรุ่มใช้ความร้อนรนใช้การแก้ปัญหาที่ค่อนข้างที่จะรีบเร่งให้มันเสร็จใช้อารมณ์ความรู้สึกเข้าไปปนโดยที่ไม่ได้มองเหตุผลไม่ได้มองจังหวะที่เหมาะสมในการแก้ปัญหาเร่งรีบที่จะให้กับปัญหานั้นมันเสร็จสิ้นโดยเร็วคนส่วนใหญ่เป็นแบบนี้และก็ไม่ต่างกับตัวผมเองซึ่งที่ผ่านมาผมค่อนข้างเป็นคนที่ใจร้อนและแก้ปัญหาอยากให้มันเสร็จเดี๋ยวนี้ตอนนี้คือเร็วที่สุดได้ยิ่งดีนี่คือนิสัยของผมสมัยก่อนนะครับงานอะไรก็แล้วแต่ผมค่อนข้างที่จะต้องการความรวดเร็วและต้องการผลสัมฤทธิ์ของงาน อยากให้มันออกมาเร็วที่สุดแต่หลังจากที่ผมได้เจอปัญหาชีวิตเจอปัญหาเศรษฐกิจเจอวิกฤตอะไรต่างๆในชีวิต และผมได้มาใช้ชีวิตอยู่ตามท้องทุ่งท้องไร่ท้องนาและผมได้มาปลูกพืชมาเลี้ยงสัตว์ มันทำให้ผมใจเย็นลงเยอะครับ ผมเห็นน้ำซึ่งมีประโยชน์มากนะครับ เราขาดน้ำไม่ได้เลย น้ำใช้ตั้งแต่กินตั้งแต่อาบ ทำความสะอาดร่างกายล้างถ้วยจานชามต่างๆรดน้ำต้นไม้ ล้างรถ น้ำมีประโยชน์หมดนะครับ สร้างกระแสไฟฟ้าน้ำมีความเย็น เวลาที่ไฟไหม้หรือเวลาที่เราจะดับไฟเราก็ใช้น้ำไปลด เวลาที่ดินแข็ง เราก็ใช้น้ำไปลาดเดี๋ยวดินก็จะอ่อนร่วนซุย ผมอยากให้ท่านผู้ชมมองมาถึงความเย็นของน้ำความที่น้ำมันไหลไปได้ทุกส่วนน้ำไม่มีคำว่าตันนะครับน้ำจะไหลจากที่สูงลงไปที่ต่ำเสมอ เหมือนกันครับ ถ้าเราลองปรับตัวเองให้เหมือนน้ำ เวลาที่เกิดปัญหา เรามองไปที่รากเหง้าของปัญหา มองลงไปจุดที่มันเกิดปัญหาก็คือจุดที่มันต่ำปัญหาที่มันทำให้ ชีวิตเราเกิดขึ้นคืออะไร ให้เราหาต้นตอของปัญหานั้นให้เจอ แล้วเวลาที่เราจะแก้ปัญหาชีวิตให้เราทำตัวเหมือนน้ำหมายถึงอะไรก็คือให้เราใจเย็น ให้เราค่อยๆตั้งสติ หลังจากที่เราใจเย็นเสร็จเราค่อยมาวิเคราะห์ปัญหา เราอย่าเอาอารมณ์ความรู้สึกใส่เข้าไป เวลาที่เกิดปัญหาให้ท่านนึกถึงน้ำเป็นลำดับแรก สังเกตเลยครับว่า ถ้าใคร ใจเย็นหรือใครมีน้ำใจน้ำก็อีกอย่างหนึ่งก็คือน้ำใจนะครับ มันก็เหมือนน้ำที่ให้ความชุ่มชื้นกับโลกกับพืชผักต่างๆเหมือนกัน ถ้าเราเปรียบหัวใจเราเหมือนกับน้ำใจที่เรามีให้กับผู้คน ยิ่งเรามีน้ำใจให้กับคนมากเท่าไหร่ มันก็จะยิ่งสร้างคุณค่าในตัวเรามากเท่านั้น เวลาที่เราเจอปัญหาชีวิตเวลาที่เราคิดไม่ออกเราจะไม่มีทางว่าตันถ้าเราเป็นคนที่มีน้ำใจให้กับผู้คน น้ำไม่ได้เลือกว่าจะไปอยู่กับใคร ขอให้ที่ตรงนั้นเป็นที่ลุ่ม น้ำจะไหลไปที่ลุ่มเสมอ น้ำไม่ได้เลือกจะต้องอยู่ที่สูงสัก แต่ขอตรงที่ไหนที่ใครสามารถเก็บกักน้ำไว้ได้น้ำก็จะให้ความชุ่มชื้นกับทุกๆคน เหมือนกันครับวันนี้ผมอยากให้ท่านผู้ชมมองกลับไปในสังคมแล้วท่านผู้ชมจะเห็นคำตอบ เราสังเกตไหมครับว่าเรื่องราวต่างๆในปัญหาสังคมวันนี้ ชาวบ้านปัญหาเยอะแยะเลย ยังไม่ได้รับการแก้ไข แต่การแก้ไข กลับไปให้ความสำคัญกับผู้มีอำนาจกับคนที่ยศถาบรรดาศักดิ์สูง แต่ ชาวบ้านชาวช่อง คนหาเช้ากินค่ำ กลับไม่ได้ถูกการเหลียวแล มันก็เลยทำให้เกิดช่องว่างของสังคมเกิดขึ้น ก็เกิดความขัดแย้งในสังคม ปัญหานี้ มีมานมนานแต่ไม่ได้ถูกแก้ไข เพราะทุกคนก็จะมองแต่ความเป็นพรรคพวกมองแต่ความ ได้ผลประโยชน์เข้ามาเกี่ยวข้อง เมื่อไหร่ก็ตามที่สังคมไม่มีน้ำใจให้แก่กัน ปัญหาความแตกแยกพวกนี้มันก็จะยังคงอยู่ ปัญหาสังคมมันสะท้อนมาถึงรากเหง้าของปัญหาที่มันเกิดขึ้น ทำไมผมถึงบอกท่านผู้ชมว่าให้ทำตัวเหมือนน้ำ แม้วันนี้เราจะไม่มีเงินแม้วันนี้เรายังจะเจอวิกฤตอยู่แต่ให้เรา สร้างมิตรไมตรีสร้างน้ำใจ โดยตัวเรา ต้องเป็นคนที่ เป็นคนที่คนอยากเข้าหา เป็นคนที่พูดจาไพเราะเป็นคนที่ไม่ถือเนื้อถือตัว เป็นคนที่มีมิตรภาพต่อคนอื่น มันไม่ต่างกับน้ำที่มันให้ความชุ่มชื้นกับโลกนี้น้ำให้ความอุดมสมบูรณ์กับทุกสิ่งที่เกิดขึ้นในโลกนี้ ไม่ว่าจะเกิดเพลิงไหม้ไฟไหม้ที่ไหนแห้งแล้งที่ไหนถ้ามีน้ำความอุดมสมบูรณ์ก็จะไปถึง น้ำก็จะ ช่วยดับไฟที่ร้อนรุ่ม ที่ทำลายล้างโลก ก็เหมือนกันครับถ้าพวกเรา รู้จักการที่มีน้ำใจให้แก่กัน เราจะไม่มีทางคำว่าตันหรอกครับ ฝากท่านผู้ชมลองกลับไปคิดดูนะครับ เวลาที่เราท้อเวลาที่เราเหนื่อยเราชอบใช้อารมณ์และความรู้สึกใส่เข้าไปใช้ความรุนแรงใช้ความรีบเร่งใส่เข้าไป ผลสุดท้ายเราแก้อะไรไม่ได้มันก็ไหม้ไป มันกลับทำลายล้างเราแต่ถ้าเราใจเย็นๆเราค่อยๆคิดเดี๋ยวมีทางออกหนี้สินทุกคนมีนะครับแต่ทำไม บางคนเขาใจเย็นที่จะแก้ปัญหา หนี้สินทุกคนมีทุกคนถูกลบเล้าทุกคนถูกเร่งรีบให้ รีบเคลียร์หนี้ แต่ทำไมการแก้ปัญหาต่างๆมันต่างกัน มันก็อยู่ที่จิตใจของคนว่าเรามีความเย็นพอแค่ไหน เมื่อไหร่ก็ตามที่เราคิดอะไรไม่ออกให้เรากลับไปมองกลับไปหาคนที่เขาใจเย็นๆไปดูไปฟังคำชี้แนะจากคนอื่น แล้วเราจะได้คำตอบ ถามว่าน้ำเนี่ย มันมีพลังแม้กระทั่งถ้าเก็บสะสมไว้เยอะๆมีค่าอีกขายได้อีกนะครับ เอาไปผลิตน้ำดื่มได้เอาไปผลิตกระแสไฟฟ้าได้ เห็นไหมครับว่า ขอให้คุณเก็บสะสมเถอะไม่ต่างกับคุณสะสมน้ำใจในตัวคุณแหละครับยิ่งคุณมีมากเท่าไหร่มันก็ยิ่งสร้างความอุดมสมบูรณ์ให้กับคุณมากเท่านั้น ท่านผู้ชมเชื่อไหมครับว่า คนที่เขามีน้ำใจเขาไม่เคยที่จะไม่ประสบความสำเร็จหรอกครับ อยู่ที่ว่าเขาจะ อยากได้มากแค่ไหนเท่านั้นเอง แต่คนที่มีน้ำใจโดยส่วนใหญ่เขาไม่ได้อยากได้อะไรมากหรอกครับ เขาอยากใช้ชีวิตที่มีความสุขใช้ชีวิตที่พอเพียง ความสุขของคนมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับการที่เราต้องมีทรัพย์สินเงินทองอะไรเยอะแยะ ความสุขของเราก็คือเรามีความสบายใจที่เราได้ให้กับคนอื่นที่เราได้ช่วยเหลือและแบ่งปันเรามีความสุขที่เราได้หายใจ ในโลกนี้อย่างที่ไม่ต้องไป แออัดเบียดเสียดยัดเยียด หลายๆคน สร้างความร่ำรวยให้ตัวเองแต่วันนี้กลับอยู่บนภาวะความเครียด ท่านผู้ชมก็ต้องหาจุดสมดุล ให้มันเจอนะครับ เรื่องราวแบบนี้มันจะพูดให้กับคนที่ไม่มีประสบการณ์ฟังก็ค่อนข้างที่จะ ไม่เข้าใจ แต่สำหรับคนที่ผ่านร้อนผ่านหนาว ผ่านเรื่องราวในชีวิตมาแล้วผมเชื่อว่าสิ่งที่ผมพูดเป็นประโยชน์ เวลาที่ ผมจะแนะนำอีกอย่างหนึ่งนะครับเวลาที่ท่านไปชมคลิปต่างๆของผู้ที่เขามาแนะนำท่าน คนที่เขามาแนะนำมันมาจากประสบการณ์ของเขาทั้งนั้นแหละครับเขาไม่ได้ไปยกเมฆอะไรมาสอนพวกคุณหรือมาแนะนำพวกคุณหรอก แต่การที่เราจะฟังอะไรขอให้ช่วยไต่ตองช่วย ใจเย็นๆแล้วก็คิดตาม เวลาที่เราจะแสดงออกอะไรหรือจะไปคอมเมนต์อะไรก็อย่าไปแสดงออกหรือคอมเมนต์ในเชิงเหยียดหยันใช้คำหยาบ เพราะว่ามันเป็นสื่อโซเชียลสังคมออนไลน์ เวลาที่เราแสดง แบบนี้ออกไปมันจะทำให้คนที่เขามาอ่านเขามาเห็นคอมเมนต์เราทำให้ภาพลักษณ์เราเสียหาย หลายๆคนครับที่มาคอมเมนต์ ในบทความในเรื่องเล่าที่ผมได้ถ่ายทอดออกไปไม่ว่าจะเป็นใน YouTube หรือ TikTok หลายๆคนคอมเมนต์ด้วยความที่รุนแรงคอมเมนต์ด้วยคำพูดที่ คำหยาบ ผมไม่ตอบโต้นะครับเพราะผมถือว่า ก็แล้วแต่มุมมองของแต่ละคน เราให้แนวคิด คนส่วนใหญ่เขาเข้าใจแต่บางคนไม่มีประสบการณ์ แล้วก็มาคอมเมนต์มันก็มันทำให้ภาพลักษณ์ตัวเองเสียหายนะครับผมจะพยายามไม่ไม่เอาตัวเองไปทำให้เราเสียภาพลักษณ์ไม่ว่าผมจะถูกทำร้ายไม่ว่าผมจะถูกพูดจาดูถูกเหยียดหยามดูหมิ่นดูแคลนยังไงผมจะพยายามเพิกเฉยและก็ได้แต่ขอบใจขอบคุณนะครับ เพราะคนเราไม่สามารถจะ ใช้ความรุนแรงไปไปตอบโต้กับคนอื่นได้นะครับแต่เราใช้ความบริสุทธิ์ใจ ใช้สิ่งที่เราเจอบอกเล่าเรื่องราวที่เราเคยเจอเราล้มเหลวจากอะไร ผมว่าการถ่ายทอดประสบการณ์ ที่เราเจอปัญหาให้กับคนอื่นได้เจอเพื่อเป็นบทเรียนเพื่อเป็นแนวทางป้องกันนี่คือสิ่งที่มีประโยชน์มากกว่า วันนี้นะครับผมเชื่อว่าคลิปนี้อาจจะมีประโยชน์สำหรับใครหลายๆคนนะครับลองไปปรับใช้ดูเผื่อชีวิตเราจะดีขึ้นนะครับเผื่อเรากำลังทุกข์เราจะได้มีทางออกชีวิตคนเราไม่มีทางตันหรอกครับขอให้เราเปิดใจขอให้เรา ทำใจเราให้มีความสุข ใครที่บอกว่าวันนี้ทุกข์อยู่ก็ขอให้เอาน้ำไปกินนะครับจะได้ใจเย็นๆแล้วเวลาที่ท่านเดินทางไปที่ไหนอย่าขาดนั่นคือน้ำ เวลาที่ใครหิวน้ำมาหยิบยื่นให้เขาเวลารถใครมีปัญหาเอาน้ำเติมหม้อน้ำลดความเดือดของหม้อน้ำได้ น้ำเป็นสิ่งที่มีประโยชน์น้ำใจสำคัญมากนะครับเพราะฉะนั้นฝากทุกคนนะครับช่วยกัน มีน้ำใจต่อเพื่อนมนุษย์มีน้ำใจต่อผู้คน ผมหวังว่าทุกคนจะประสบความสำเร็จในชีวิตนะครับ วันนี้สาระดีๆจากช่อง MANA SRICHAN นะครับผมฝากท่านผู้ชมช่วยเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง MANA SRICHAN ด้วยนะครับวันนี้ผมขอสวัสดีครับ